โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาต่อแรงจากสนามแม่เหล็กนะครับ ต่อจากครั้งก่อน ครั้งก่อนเราเรียนเรื่องของแรงเนื่องจากแม่เหล็กและแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าไปแล้ว วันนี้เรามาดู ความสัมพันธ์ระหว่าง แรงจากสนามแม่เหล็กที่ส่งผลต่ออนุภาคของประจุไฟฟ้านะครับ สนามแม่เหล็กนะครับ นอกจากจะส่งผลกับ สารแม่เหล็กแล้ว สารแม่เหล็กก็คือ สารที่มีอำนาจ หรือมีอำนาจในการ ดูดเหล็ก มีอำนาจในการดูดเหล็ก นอกจากที่แม่เหล็กเรายังจะส่งแรงไปยังเหล็กได้แล้ว หรือสารแม่เหล็กได้แล้วเนี่ยครับ แม่เหล็กของเราเนี่ยสามารถมีแรงกระทำกับอนุภาคทางไฟฟ้าได้ด้วย แต่อนุภาคทางไฟฟ้าของเราเนี่ยครับ จะมีแรงในสนามแม่เหล็กได้ก็ต่อเมื่อประจุไฟฟ้าของเราเนี่ยต้องเคลื่อนที่ ประจุไฟฟ้าต้องเคลื่อนที่ ในสนามแม่เหล็ก เมื่อประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กแน่นอนมันต้องมี Q ของเราตัวนี้ต้อง มีความเร็ว หรือต้องมี V นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ประจุของเราไม่ได้เคลื่อนที่ ถ้า V เป็นศูนย์ แรงที่สนามไฟฟ้ากระทำกับแรงที่สนามแม่เหล็กกระทำกับประจุก็จะเป็นศูนย์ด้วยนะครับ ซึ่งแรงแม่เหล็กเราย่อ คือตัว FB จะมีทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเสมอ FB มีทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ทั้ง3ตัวเนี่ยครับ แรงแม่เหล็ก สนามแม่เหล็ก และทิศของความเร็วของอนุภาคเนี่ยจะตั้งฉากกัน และตั้งฉากกับทิศของความเร็วด้วยนะครับ ตั้งฉากกันหมดเลย เราจะเห็นได้จากรูปตัวนี้ครับ สมมุติว่าประจุบวกของเรานี่คือประจุบวก เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมาข้างหน้า V มาข้างหน้า ปรากฏว่าสนามแม่เหล็ก ไปทางนี้ สนามแม่เหล็กไปทางนี้ เราจะได้แรง F ของเราครับ พุ่งขึ้นตั้งฉากมาอย่างนี้ ตั้งฉาก ถ้าเราให้ตรงนี้เป็นระนาบกระดาษสีฟ้าเนี่ยครับ เป็นระนาบกระดาษ FB ของเราเนี่ยจะมีทิศพุ่งออกจากกระดาษ โดยที่ถ้าอนุภาคเป็นบวกมันจะพุ่งขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเป็นอนุภาคเป็นลบหรือเป็นอิเล็กตรอนนะครับ V ทิศเดิม B ทิศเดิม แต่แรงลงข้างล่าง แรงลงข้างล่าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ FB B แล้วก็ V ตั้งฉากกันเสมอ ซึ่งเราจะสามารถหาแรง FB เนี่ยครับได้จากผลคูณเชิงเวกเตอร์คือ FB เท่ากับ Q แล้วก็ V cross B แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเรียนในวิชาเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถหา ขนาดของแรงทางไฟฟ้าได้จาก ขนาดของแรงแม่เหล็ก ขนาดของ FB หาได้จาก ขนาดของ FB เท่ากับ Q ขนาดของ V ขนาดของ B แล้วคูณด้วยค่าไซน์เซตา โดยที่เซตาคือมุมระหว่าง V และ B เมื่อพิจารณาแรงแม่เหล็กแล้วนะครับ เมื่อพิจารณาแรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กจะขึ้นจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง แรงแม่เหล็กจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ 1 ขนาดของประจุ คือค่า Q Q มากก็จะ F มาก 2 คือสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กมีความเข้มสูง FB ก็สูง 3 คือความเร็วยิ่งความเร็วมากก็ F ก็มากด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถหาแรงแม่เหล็กได้จาก F เท่ากับ Q แล้วก็ V cross B เนื่องจาก F เป็นปริมาณเวกเตอร์ F ของเราเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นมันต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง ดังนั้นเราจึงสามารถหาทิศทางของ FB ได้จากกฎของมือขวา กฎของมือขวาโดยที่เรายกมือขวาขึ้นมา ยกมือขวาขึ้นมา อันนี้ในกล้องยังจะเป็นมือซ้ายนะครับ อันนี้เป็นมือขวา มือขวาขึ้นมานะครับ V นิ้วชี้ให้เป็นทิศของ V นิ้วกลางให้เป็นนิ้วกลาง นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลาง นิ้วกลางเนี่ยฮะ นิ้วชี้เป็นทิศของ V นิ้วกลาง นิ้วกลางเป็นทิศของ B และนิ้วโป้งคือทิศของ F เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาทิศให้นิ้วชี้ที่ทิศของ V B มาฝั่งนี้ นี่นะครับ นี่ B ตัวนี้นะครับ B ตัวนี้ชี้มาฝั่งนี้ เราจะเห็นว่า F ของเราคือนิ้วโป้ง F ของเราคือนิ้วโป้ง เราจะเห็นได้ว่า F ของเราเนี่ยพุ่งขึ้นข้างบน ดูตามรูปเลยนะครับ ดูตามรูปเลย F ของเราพุ่งขึ้นข้างบน อันนี้คือเป็นประจุบวก จะใช้กฎมือขวา แต่ถ้าเป็นประจุลบ คิดเหมือนประจุบวกเลย คือ V มาทางนี้ B ไปทางนู้น นี่คือ B นะครับ B ตรงนี้ เข้ามาทางนี้ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นประจุลบ F จะขึ้นข้างบนเหมือนกับประจุบวก แต่ถ้าเป็นประจุลบให้ทำการกลับทิศนิ้วโป้งลงมา กลับทิศนิ้วโป้งลงมา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใช้กฎมือขวากับประจุบวก นิ้วโป้งไปทางไหนไม่ต้องกลับทิศ ถ้าเป็นประจุลบให้กลับทิศของแรงด้วย อันนี้เป็นวิธีการหาทิศของแรงแม่เหล็กนะครับ ในกรณีที่เป็นประจุบวกกับประจุลบ โอเคนะครับ ต่อไป ทีนี้มาดูกรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นประจุที่ไหลต่อเนื่อง ประจุที่ไหลต่อเนื่องก็คือกระแสไฟฟ้านั่นเอง ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้าคิดเช่นเดียวกัน กับตัวของประจุเลย คือให้นิ้วแทนตอนของประจุนะครับ ประจุเราทิศนิ้วชี้คือ V แต่เราเปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าไหลทางไหน ให้นิ้วชี้เป็นทิศของ I คือกระแสไฟฟ้า และทิศนิ้วกลางเป็นทิศของ B นิ้วโป้งจะเป็นทิศของ F อย่างเช่นข้อนี้รูปแรกนะครับ รูปแรก I ไปทางนี้ I ขึ้นไปตรง แล้วก็ B ถ้าเป็นจุดๆอย่างเงี้ยแสดงว่าสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กพุ่งออก สนามแม่เหล็กพุ่งออก เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งของเรา F ของเราเนี่ยครับจะพุ่งมาทางนี้ F ของเราจะพุ่งมาทางนี้ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่2ตัว คือถ้าเป็นจุด คือพุ่งออกจากกระดาน พุ่งออกจากกระดาษ แต่ถ้าเป็นกากบาทตัว x ตรงนี้ครับ พุ่งเข้าหากระดาษโอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้ I ไปทางนี้ B พุ่งออก F ก็ลงมาทางนี้ F ลงมาทางนี้ เช่นเดียวกันถ้า I ไปทางนี้ B พุ่งออก F ก็ไปทางนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือ I กรณีที่มัน I ซึ่งเราสามารถหาขนาดของแรง แม่เหล็กกรณีที่มันเป็น กระแสไฟฟ้า F เท่ากับ I แล้วก็ L คือความยาว cross B L คือความยาวของเส้นลวดนะครับ B คือสนามแม่เหล็ก ทีนี้เราสามารถหาขนาดของ FB ได้จาก อันนี้น่าจะเกินพื้นฐานไปหน่อย I L B sin theta เช่นเดียวกัน theta คือมุม ระหว่าง L และ B นั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้ เรามาดูกรณีที่ เรานำความรู้เรื่อง การไหลของ กระแสไฟฟ้า ในขดลวดกับสนามแม่เหล็กก็จะทำให้เกิดแรงเกิดขึ้นจากข้อเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลในขดลวดแล้วไปอยู่ในสนามแม่เหล็กมันจะทำให้เกิดแรงแม่เหล็กเกิดขึ้น ซึ่ง เรานำหลักการนี้ครับมาสร้างมอเตอร์อย่างง่ายเอามาใช้ในการสร้างมอเตอร์อย่างง่าย ถ้าเกิดว่าเรานำขดลวดมาพัน แล้วเอาไปวางในสนามแม่เหล็กระหว่างขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ แล้วก็จ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดตลอดเวลาขดลวดเนี่ยจะหมุนรอบแกนของขดลวด ผลที่เกิดเช่นนี้เป็นพื้นฐาน ใช้ในการสร้างเครื่องวัดไฟฟ้าต่างๆอย่างเช่นพวกมอเตอร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นมอเตอร์กระแสตรงกับมอเตอร์กระแสสลับ มันก็จะมีข้อแตกต่างกันดังรูปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์กระแสตรงเนี่ยเราจะใช้แหวนผ่าซีก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์กระแสสลับเนี่ยเราจะมีแหวน2ตัว แต่หลักการก็คือให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดแล้วก็จะทำให้เกิดแรง ของ แรงแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดแรงแม่เหล็กเกิดขึ้นแล้วทำให้มอเตอร์หมุน โอเคผมจะยกตัวอย่างอย่างง่ายง่ายๆนะครับ อย่างรูปนี้เลย สมมติว่าผมให้มี ตรงนี้ ขั้วเหนือนี่คือขั้วเหนือ และขั้วใต้ เอาใหม่ สมมติผมมีขดลวดหนึ่งอัน ขดลวดหนึ่งอัน แล้วก็ให้สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็ก วิ่งอย่างนี้นี่คือสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กวิ่งจากขั้วเหนือ ไปยังขั้วใต้ คราวนี้ผมให้กระแสไฟฟ้าไหล กระแสไฟฟ้าไหลมาอย่างนี้ แล้วก็ออก นี่คือทิศของกระแสไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณา ช่วง A ตรงนี้ ช่วง B ตรงนี้ ช่วง C ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ช่วง D เราจะเห็นว่า กระแสไฟฟ้าไหลไปทางทิศนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลไปทิศนี้ เรามาดูช่วง B กับช่วง D ก่อน กระแสไฟฟ้าไหลไปทางทิศนี้ ซึ่ง ที่ตำแหน่ง B และตำแหน่ง D เนี่ยครับ กระแสไฟฟ้า I มันจะขนาน กับ สนามแม่เหล็ก ทำให้ ไม่เกิดแรงไฟฟ้า ไม่เกิดแรงแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นตรง B กับ D ไม่มีแรงเกิดขึ้น เพราะว่าสนามไฟฟ้ากับ I เนี่ยขนานกัน แต่เรามาดู A เรามาดูช่วง A ช่วง A กระแสไฟฟ้าไหลทางนี้ กระแสไฟฟ้าไหลทางนี้ เพราะฉะนั้นทิศของ I ชี้ขึ้น ทิศของ B ไปทาง จากซ้ายมือไปขวามือ เพราะฉะนั้น F ของเรามันพุ่งลง เราจะได้ F ของเราตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ พุ่งลง พุ่งเข้า พุ่งเข้าเป็นตัว x ทีนี้ฝั่ง C I เข้าหาตัวเรา B จากซ้ายไปขวา เราจะได้ F ของเราตรงนี้พุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะได้ F ตรงนี้ครับ พุ่งขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามองดูตัว ของขดลวดดีๆ ลองดูขดลวดนะครับ เราจะได้ว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยครับมีแรง พุ่งเข้าหากระดาษ F และแรงอีกฝั่งหนึ่งคือพุ่ง ออกจากกระดาษ ซึ่งแรงสองแรงเนี่ยครับ แรงสองแรงเนี่ย เป็นแรงคู่ควบกัน F1 กับ F2 แล้วกันเนาะ F1 และ F2 คือแรงคู่ควบ คุณสมบัติของแรงคู่ควบคือ ทำให้วัตถุหมุนแต่ไม่ทำให้วัตถุเคลื่อนไม่ทำให้วัตถุเลื่อนที่ทำให้วัตถุหมุนแต่ไม่ทำให้วัตถุเลื่อนที่ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ของเราเนี่ยครับมันจะหมุน ได้โดยแรงของแรงคู่ควบคือแรง F1 กับแรง F2 ถ้าเราจินตนาการแรงคู่ควบไม่ออกให้เรานึกถึงเวลาเราขับ รถยนต์ แรงคู่ควบคือสมมุติเราจะเลี้ยวซ้าย เราต้องดึงฝั่งซ้ายลง ฝั่งซ้ายลงดึงฝั่งซ้ายลง แล้วก็ฝั่งขวาบิดตาม ก็จะรถก็จะเลี้ยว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 ซ้ายไป เช่นกันครับแรงคู่ควบคือฝั่งหนึ่งลงฝั่งหนึ่งขึ้นนี่คือแรงคู่ควบมันทำให้ล้อของเราเนี่ยครับหมุนแต่ล้อเราไม่ได้เคลื่อนที่ไปหน้าหรือถอยหลัง มันแค่หมุนอย่างเดียวนี่คือคุณสมบัติของแรงคู่ควบซึ่งถูกนำมาประยุกต์ใช้ในมอเตอร์ อย่างง่ายซึ่งมีทั้งสองแบบคือกระแสตรงและกระแสสลับนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้แรงที่2ก็ จบแล้วคือแรงแม่เหล็กและแรงไฟฟ้าก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะโพสต์แบบฝึกหัดเอาไว้นะครับหลังจากที่พวกคุณดู คลิปนี้เสร็จแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดจำนวน5ข้อครับแล้วก็ให้นักเรียนนำมาส่ง ไว้ใต้โพสต์ที่ผมจะโพสต์ไว้ในกลุ่มไลน์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วเรามาเจอกับแรงในธรรมชาติอีก2แรงที่เหลือคือ แรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนและแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มแรงอ่อนและแรงเข้มตามลำดับนะครับก็เหลืออีก2แรงจะจบบท ครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ